ผัดปลาร้าค่ะ Fry fish pickle fish ก็คือปลาร้านั่นแหละ ที่ไทยเรียกว่าปลาร้าค่ะทุกคน ก็ใส่ให้มันหอมนะคะ ผัดไปค่ะ อันนี้กระเทียมมันไหม้ค่ะฉันมัวจะไปทำอย่างอื่น ก็เลยแบบ ต้องเป็นแบบนี้ ไข่ใส่ค่ะ คนเขาก็จะยีไข่ ฉันยีเลยนะ ไข่ขยี้ ขยี้ไข่ ขยี้ไข่อยู่ค่ะ คือฉันก็ชอบประมาณนี้แหละเนาะทุกคนก็ใส่แบบ ทัพพีมันเก่าแล้วนะคะ ต้องเข้าใจ มันจะดำไหมเนี่ย ถ่ายด้วยทำด้วยนะทุกคน วันนี้ไม่มีพริกแห้ง no dry chili I add fresh chili โอเค ค่ะทุกคนเป็นอันว่าเสร็จสำเร็จแล้วค่ะ Pickle fish with egg eat with rice ยังไม่